สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราขอไปแบบเร็วๆเนาะ นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มันเชื่อมต่อหรือยังเอ่ย อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราอาจจะมาเร็วไปเร็วหน่อยนะคะ พอดีเราติดโปรเจกต์ใหญ่ของปีหน้าอยู่อะค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการบ้านกันเลยเนาะ วันนี้จะไม่ ไม่มีเพลงนะคะ มาแบบรีบๆนะทุกคนนะคะ ไม่รู้ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า ก็มาดูย้อนหลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ รีบรีบของจริงนะคะทุกคน อ่ะ มาวางแผนตัวแรกเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครเข้ามาดูนะคะ ก็ ก็ลองดูนะ ก็ลองดูนะคะ ลองวางแผนดูนะคะ เราอาจจะมาเร็วไปเร็วนิดนึงวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน อ่ะ แม้เซ็ตจะลบแต่ตัวบวกเยอะมากนะคะ ของวันศุกร์เนาะ เราก็มาดูกันว่าไฮโดรเนี่ยเขาจะไปถึงไหนเนาะนะคะ มาตามต่อกันในวัน พรุ่งนี้เนาะ ก็ลองดูว่าเขาจะเบรก ศูนย์จุดสี่หก ได้หรือเปล่านะคะ เราให้แนวไว้สองแนวนะ ก็คือราคาเบรกนี้ ศูนย์จุดสี่สอง เนาะ อันนี้เราวางแผนกันมากันมานานแล้วเนาะ ไฮโดร นะคะ เขาก็วิ่งมาหลายช่องอยู่นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะรวยกันเนาะนะคะ ศูนย์จุดสี่สอง ศูนย์จุดสี่หก นะคะ ไฮโดร อ่ะ ไฮโดรมีลูกนะ ลองดูใครจะเทรดแม่เทรดลูกนะคะ ลูกเขาก็ค่อนข้างที่จะเล่นน้อยเนาะ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะคะ ตัวลูกนะ อ่ะ ต่อไป แจ๊ส แจ๊สนะคะ ตอนนี้คือเขาก็เบรกสะสมมาแล้วแหละเนาะ เบรกกรอบสะสมช่วงนี้มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราก็ให้แนวไว้ง่ายๆเลยนะคะ แนวไฮนี้ เดี๋ยวขอลบอีกนิดนึง แนวไฮนี้นะคะ สามจุดหกสอง เนาะ แล้วก็ แนวนี้เท่าไหร่เอ่ย แจ๊ส สามจุดเก้าสี่ สามจุดหกสอง สามจุดเก้าสี่ ต่ำกว่าไม่เล่นนะคะ แจ๊ส ต่อไป อันนี้เรามาแบบเร็วๆนิดนึงเนาะนะคะ อ่ะ เอ ที พี สามสิบ ลองดูว่าพรุ่งนี้เขาจะเป็นเหมือนชุดเดิมหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขาจะไปเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ bias เนาะ สองจุดสามศูนย์ ต่ำกว่าไม่เล่นนะคะ แล้วก็ high นี้ สองจุดสี่สอง นะ เอ ที พี สามสิบ นะคะ ต่อไป เอส ซี จี พี ตอนนี้คือเราเอาหุ้นที่เป็นหุ้นใหญ่มาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ เพราะว่าหุ้นใหญ่เขาก็เริ่มมีการกลับตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ลองมาทำแผนดูว่าพรุ่งนี้เขาจะเบรกนี่ไหมนะคะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ มันไปยัง อ่ะ ประมาณนี้ ก็ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ต่ำกว่าไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะ แล้วก็ high นี้ หกสิบแปดจุดห้าศูนย์ ก็ลองดูลองดูว่าพรุ่งนี้เขาจะเบรก เจ็ดสิบจุดห้า แล้วก็ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ได้ไหมนะคะ เอส ซี จี พี ใครจะเล่น ดี ดับเบิลยู ก็ถ้าถ้ามีความรู้แล้วก็สามารถเล่นได้นะคะทุกคน อ่ะ ในส่วนของ K-Bank นะคะ พี่ K-Bank ลองดูว่า หนึ่งสี่หนึ่ง นะคะ แล้วก็ หนึ่งสี่สาม เนี่ยเขาจะไปถึงไหม ใครจะเล่น ดี ดับเบิลยู ก็ลองดูนะคะ ว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่าเนาะ นะคะ อันนี้น่าจะภาพชัดเสียงชัดแหละนะคะ อ่ะ K-Bank แล้วก็กราฟ นะคะ กราฟตัวนี้ก็ สี่สิบสาม บาทเนาะ ก็ลองดูว่าเขาจะเบรก สี่สิบสามจุดห้า ได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็แนวต่อไปอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ นะคะกราฟ ต่อไป ซี บี จี ซี บี จี เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเขียววันแล้วก็วันต่อไปเขาก็อาจจะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะทำไส้แบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ bias เนาะ ก็ลองดูว่าเขาจะไปถึง นี่หรือเปล่า แนวนี้หรือเปล่านะคะ หนึ่งร้อยเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า อ่ะ ประมาณนี้นะ เราอาจจะตีไม่ตรงก็ช่างมันเนาะนะคะ ให้แนวไว้ที่ ซี บี จี นะ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ก็คือเบรกตรงนี้เนาะ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหกศูนย์ เอ้ย จุดห้านะ จุดห้าศูนย์ นะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ซี บี จี ต่ำกว่าไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปกันกุล กันกุลเนี่ย ห้าบาทสิบ นะคะ แล้วก็ ห้าบาทยี่สิบห้า กันกุลเราวางแผนกันมาตั้งแต่ชุดนี้แล้วเนาะนะคะ นักเรียนในคลาสรุ่นสอง รุ่นหนึ่ง รุ่นสองนะคะ ลองดูว่าก่อนหน้านี้เราพูดยังไงไว้กับกันกุล นะคะ ก็ลองดูว่ามันเป็นยังไงเนาะนะคะ อ่า เอ่อ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ เราไม่ได้ชี้นำใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการเทรดส่วนบุคคลนะนะคะ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ห้าจุดสองห้า ต่ำกว่าก็ไม่เล่นก็ได้นะคะ ต่อไป กันกุล เดลต้านะคะ พี่เดลต้าเนี่ยเขามีมีมี pattern ที่ค่อนข้างที่จะสะสมอยู่โซนนี้เนาะ ก็ลองดูอย่าให้หลุด สี่ร้อยยี่สิบหก หลุดก็ไม่เล่นนะคะ แล้วก็ high นี้ลองดูว่าเขาจะเบรกได้ไหม สี่ร้อยสี่สิบสอง นะคะ พี่เดลต้านะ อ่า ต่อไป ที จี Pro ที จี Pro ที จี Pro นะคะ ก็เราเราก็วางแผนกันไว้เนาะเขาก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่เหมือนกัน แต่เขาก็ทำไส้ การทำไส้เขาจะย่อแบบนี้ไหม ไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสี่สาม หลุดไม่เล่น ถ้าเราไม่กล้าทำ ไม่กล้าซื้อ เราก็จะไม่ได้อะไรเลยเนาะ แล้วก็ ศูนย์จุดสี่หก นะคะ ศูนย์จุดสี่สาม ศูนย์จุดสี่หก ที จี Pro แล้วก็ เอ่อ ลองดูวอสามนะคะ ว่าเขาเล่นแรงไหมเนาะ อันนี้ก็เล่นอยู่สองช่องนะคะ ที จี Pro แล้วก็ต่อไป เจ เอส พี ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ดหก ศูนย์จุดเจ็ดหก ให้ไว้สองแนวนะคะ เจ เอส พี ต่ำกว่าก็ไม่ต้องเล่นก็ได้เนาะ หรือเขาอาจจะเปิดโดดแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นไปได้เช่นกันเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ต่อไปนุสา นุสาเนี่ยเราก็วางแผนกันมานะ หุ้นหวีมาเยอะมากเลยทุกคนนะคะ เดี๋ยวขอดู time frame ปีนิดนึง อ่ะ นุสาเขาจะไปถึงหนึ่งบาทสามสิบเอ็ดไหม ไม่มีใครรู้เนาะนะคะ เขาจะไปถึงไหม เราก็ทำแผนไว้ ศูนย์จุดเก้าสอง นะคะ แล้วก็ลองดูว่าเขาจะย่อมาให้ดิฟไหม แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะย่อลงแรงขนาดนี้นะคะ ยกเว้นภายในวันเดียวเนาะ มันก็จะเป็นฟลอร์เกินไปนะคะทุกคน อืม ถ้ามันไม่เบรกก็ไม่ต้องเล่น เอางี้ดีกว่านะคะ ศูนย์จุดเก้าสอง นะคะ แล้วก็ลองดูว่าเขาจะไปบาทหนึ่งไหมเนาะ ส่วน เอ่อ แนวต้านเราก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะ ถ้าเราไม่รู้ว่าแนวต่อไปแนว แนวไหนนะคะ นุสา อ่ะ เขาก็จะมี warrant ด้วยนะ warrant ก็ลองดู ศูนย์จุดสามหนึ่ง ศูนย์จุดสามสาม นะคะ ต่ำกว่าไม่เล่น เขาจะไปหาเข็มเขาไหม ศูนย์จุดสามห้า พิจารณาดูนะ อืม ต่อไป ไอ ที ดี ไอ ที ดี นะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะขึ้นมา test high เดิมเนาะ อ่ะ ปกติเราจะไม่ค่อยเล่นตัวนี้นะ นะคะ แต่ว่าก็ลองดูว่าเขาจะเบรก ศูนย์จุดสามหก ได้ไหม แนวอยู่ที่ สองจุดสาม สองจุดสามสอง สองจุดสามหก นะคะ ประมาณนี้นะ ต่ำกว่าไม่เล่นก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ็น ดับเบิลยู อาร์ เขาชอบมาคู่กันนะ เขาเป็นของคู่กันนะคะ ก็ลองดูว่า เอ็น ดับเบิลยู อาร์ เนี่ยนะคะ เอ่อ ตัวนวรัตน์เนี่ยจะเบรก หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ได้ไหม แล้วก็แนวต่อไปแนวนี้นะ หนึ่งจุดสองสอง นะคะ อ่า เอ็น ดับเบิลยู อาร์ ต่อไป Sonic Sonic นะคะ ถ้าต่ำกว่าเบรกเขาไม่เล่นก็ได้นะ สี่จุดสองหก แล้วก็ สี่จุดห้าศูนย์ นะคะ ประมาณนี้นะ อ่า ต่อไป มาโก้ มาโก้นะคะ เขาก็ดูเหมือนจะกลับมา อ่า แต่กลับมาจริงไหมไม่มีใครรู้นะคะ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ไม่เบรกไม่เล่นเนาะ รอ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะคะ ถ้าเขาจะไป เขาต้องเบรกได้อยู่แล้วนะคะ ศูนย์จุดแปดเจ็ด แต่ถ้าเขาต่ำกว่าไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดแปดเก้า เนาะ อืม ให้ไว้สองแนวนะคะ มาโก้มี warrant นะ อ่า ก็จะเป็นเนี่ย high นี้ ศูนย์จุดสองหก เนาะ ศูนย์จุดสองแปด นะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะคะ ลองดูในส่วนของมาโก้นะ อ่า วอสาม อ่า แล้วก็ บี ดับเบิลยู จี นะคะ บี ดับเบิลยู จี รอเบรกไปเลย หนึ่งจุดสองสาม ไม่เบรกไม่เล่นนะคะ ถ้าเขาจะไปเขาต้องเบรกให้ได้ แล้วก็ลองดูว่าเขาจะไปทำ high นี่ไหมนะคะ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะคะ ให้ไว้สองแนวนะ บี ดับเบิลยู จี ไม่เบรกไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะ เอ เค พี เอ เค พี เนี่ยเขาย่อมาปิด สองจุดสี่สี่ เนาะ ก็ลองดูว่าเขาจะเบรกได้ไหม ต่ำกว่าไม่เล่นเลยนะ สองจุดสี่สี่ แล้วก็ สองจุดห้าหก ไฮเดิมเขานะคะ อันนี้ เอ เค พี ต่อไป ถึงไหนแล้วล่ะ เอ เค พี ปรีชา จำได้ไหม เมื่อวันศุกร์เราบอกว่าเราคิดอยู่ดีๆก็คิดถึงปรีชา และนางก็มาจริงๆนะคะ ครูปรีชาไม่ยอมจบนะคะทุกคน อ่ะ ก็ หนึ่งจุดแปดแปด เราให้สองแนวนะ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดแปดแปด นะคะ ครูปรีชานะ อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่า ต่อไป อันนี้ปรีชาแล้วก็บิ๊กนะคะ พี่บิ๊กก็ง่ายๆเลย หนึ่งจุดศูนย์แปด ไม่เบรกไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะ แล้วก็ลองดูว่าเขาจะไปหาเข็มเขาไหมเนาะ อ่า เอาแนวนี้ก่อนก็ได้ หนึ่งจุดหนึ่งสอง เอาสองแนวไปก่อนนะ แล้วก็ไฮนี้ลองไปดูว่าเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของ Big เอส ที พี ไอ เอส ที พี ไอ เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไฮต่ำลงเนาะ เพราะฉะนั้น ห้าจุดเจ็ดห้า นะคะ เราก็เล่นได้ชุดหนึ่งเนาะนะคะ เขาอาจจะย่อมาที่แนวแนว trend line ก็ได้นะนะคะ ก็ไม่เบรก ห้าจุดเจ็ดห้า เราก็ไม่เล่นเนาะ เราเอาปลอดภัยดีกว่านะคะ แล้วก็ ห้าจุดเก้าศูนย์ เอส ที พี ไอ ต่อไปมี เอส ที พี ไอ ก็ต้องมี เอส พี วี ไอ เนาะนะคะ เอส พี วี ไอ ลองดูว่าเขาจะเบรกตัวเองได้ไหมนะคะ อ่า เจ็ดจุดห้าห้า เนาะ break high ตัวเองเนี่ย เจ็ดจุดห้าห้า แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือราคาปิดเขานะคะ เลขเจ็ดนะ เลขเจ็ด อันนี้เลขเจ็ดนะ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ ประมาณนี้นะคะ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ เจ็ดจุดห้าห้า นะ แล้วก็ เอส พี วี ไอ มีนา อ่ะ พี่มีนาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเล่นแรงเนาะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ติ๊กเกอร์เต็มเลยนะคะ ก็ไม่สองบาทก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะ ให้แนวไว้ที่สองบาทเนาะ แล้วก็สองบาท สองจุดศูนย์สี่ สองจุดศูนย์สี่ พี่มีนานะคะ หรือว่าเขาจะไป สองจุดหนึ่งสอง ด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ ลองดูนะคะ พี่มีนา แล้วก็ เอ เค อาร์ เอ เค อาร์ เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะปิดแดงเนาะ นะคะ เขาเบรก เขาเบรกแบบว่า เนี่ย เดี๋ยวนะ อืม ดูเขากลับตัวขึ้นมานะคะ ก็ลองดูว่าเขาจะไปต่อไหม เขาจะไปถึงหนึ่งบาทเจ็ดเจ็ดไหมนะคะ อ่ะ พรุ่งนี้ถ้าหลุด หนึ่งจุดหนึ่งสอง เราก็ไม่เล่นเนาะ ให้ไว้สองแนวนะคะ หนึ่งจุดหนึ่งสอง แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งหก นะคะ ต่อไป เอ็น บี ซี อ่ะ เอ็น บี ซี เขาทำไส้แบบนี้เนาะ แบบนี้เนาะ วันต่อไปเขาจะเป็นแดงแบบนี้ไหม ง่ายๆ ถ้าหลุดราคาปิดเราก็ไม่เล่น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดไฮนี้นะคะ หนึ่งจุดสองสาม อ่า ทุกคนเข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ แต่เราอาจจะมองไม่เห็นอะมันเป็นอะไรไม่รู้ สวัสดีค่ะคุณฮาซัน รวยๆนะคะ น่าจะรวยนะคุณฮาซัน อืม นะคะ อ่า ต่อไปนะ ต่อไป เอ็น บี ซี แล้วก็ ที พี เอส ลองดูนะคะ ชอบตัวไหน เอาตัวที่เราชอบนะ ตัวไหนก็รวยนะคะ ตัวไหนก็รวยนะ ถ้าเรามีความรู้เข้าตัวไหนมันก็รวยหมดแหละ แต่ถ้าเราไม่มีความรู้เข้าตัวไหนมันก็ดอยหมด <laughs> นะคะ ง่ายๆเนาะ สามจุดหนึ่งสี่ หลุดไม่เล่นนะคะ แล้วก็ ไฮ นี้ สามจุดสามสอง นะคะ ประมาณนี้นะ ให้ไว้สองแนว ที พี เอส เขาอาจจะเป็นเหมือนแท่งนี้ไหม หรือแท่งนี้ไหมนะคะ อ่ะ ลองดู ที พี เอส เอ็ม ดี เอ็กซ์ เอ็ม ดี เอ็กซ์ เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะโหดนะคะ ตัวเนี้ย ชอบทำไส้เก่งนะคะ ดูเหมือนจะไปจะไป แต่ก็ไม่ไปนะคะ ตบเก่ง เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีวิจารณญาณในการเทรดเป็นของตัวเองเนาะ เจ็ดจุดหนึ่งห้า หลุดไม่เล่น เขาอาจจะเป็นเหมือนแท่งนี้ก็ได้นะ หรืออาจจะแบบ เป็นเหมือนแท่งนี้ก็ได้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เจ็ดจุดหนึ่งห้า ต่ำกว่าไม่เล่น ถ้าเข้าแล้วมันไม่วิ่งก็ชิ่งเลยหนึ่งช่อง โอเคไหมนะคะ แล้วก็ไฮนี้ เจ็ดจุดหก เจ็ดจุดหกศูนย์ แต่โอกาสที่จะขึ้นไปไม่ถึงไฮอ่ะ เยอะมาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาอะชอบทำแบบนี้เห็นปะ ถ้าเขาเป็นไส้แรง เขาจะแบบไม่ค่อย เขาเรียกอะไร ไม่ค่อยเบรกอะนะคะ อ่ะ ลองดู ลองดูว่ามันจริงไหมนะคะ วิทยาศาสตร์คือการทดลอง ทดลองไปเลยจะได้รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะคะ เอ็ม ดี เอ็กซ์ ยูมิ พี่ยูมิเนี่ยก็เขาก็โหด พอๆกับ เอ็ม ดี เอ็กซ์ เลย เห็นปะ ไส้เก่งนะคะ ถ้าเข้าไปผิดแนวก็งามไส้นะคะทุกคน อ่ะ สองบาท สองบาทสิบสี่ ลองดูนะคะว่าเขาจะเบรกตัวเองได้ไหม ยูมิ มียูมิก็ต้องมีไทมุยเนาะ นะคะ อ่ะ ไทมุย ลองดูว่าพรุ่งนี้พี่ไทมุยเขาจะ อ่า จะเบรก หนึ่งจุดสามหก ได้ไหม ให้ไว้สองแนวนะคะ หนึ่งจุดสามสาม หนึ่งจุดสามหก ประมาณนี้นะคะ อ่า ต่อไป ไทมุย คัมเวล อ่า พี่คัมเวลเขาก็มานี่เนาะ เราก็ลองดูว่า สามจุดสองหก แล้วก็ สามจุดสามหก ไฮเขาอะเนาะ ลองดูว่าเขาจะเบรก สามจุดสามหก ได้ไหมนะคะ หลุด สองจุดสามจุดสองหก ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ รอ สามจุดสองหก หรือ สามจุดสามหก ไปเลยนะคะ สำหรับคัมเวล อ่ะ สำหรับคืนนี้เดี๋ยวมีแถมให้อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปละ พอดีเรามีธุระ อ่า สี่จุดสี่สอง ราคาปิดนะคะ ต่ำกว่าไม่เล่น แล้วก็ไฮนี้ ลองดูว่าเขาจะเบรกได้ไหม สี่จุดห้าแปด อ่ะ สี่จุดห้าแปด นะคะ ต่อไป J J เนี่ยมีวอนะ อ่า ลองดูว่า ลองดูว่าวอเนี่ยเขาจะเล่นยังไง อ่า ถ้าไม่เบรก สองจุดสี่แปด ไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะ แล้วก็แนวต่อไป สองจุดหกศูนย์ เนาะ ประมาณนี้นะ อ่ะ สองจุดหกแปด ไปเลย สองจุดหกแปด นะคะ ก็ สองจุดสี่แปด สองจุดหกแปด แนวตรงกลางก็น่าจะ สองจุดห้าแปด นะคะ อืม บางทีการที่เราอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ทุกคนเคยเรียนความน่าจะเป็นไหม อ่า มันเอามาใช้ได้นะ กับตลาดหุ้นนะคะ แต่ว่าต้องไม่เข้าข้างตัวเองเนาะ มันจะมีแผนรองรับเสมอว่า เอ้ย เรา เราอุปสงค์อุปทานอย่างเงี้ย มันสัมพันธ์กันไหม สอด สอดคล้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะสอนเรื่องอุปสงค์กับอุปทานในฐานรากนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกัน อาทิตย์หน้าเนาะ อาทิตย์ อาทิตย์ถัดไป เพราะว่าอาทิตย์หน้าเราเรียนมูเตลูนะคะ ใครที่มีความเชื่อนะคะ ก็ ก็มาเรียนด้วยกันได้เนาะนะคะ ในเทคนิคพิชิตมูเตลูนะคะ สัปดาห์ สัปดาห์หน้าเนาะ เสาร์อาทิตย์หน้า เดี๋ยวเราเรียนมูเตลูกัน แล้วก็อาทิตย์ถัดไปก็จะเรียนฐานรากกันนะคะ ใครที่ยังไม่เข้ามานะคะ ก็ ก็เข้ามายังทันนะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลาสนะคะ เดี๋ยวเราจะรู้ว่าการอุปสงค์กับอุปทานเนี่ย และการอุปทานหมู่เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ จะได้รู้กัน อ๋อ คนส่วนใหญ่ที่เขาคิดนี่มันถูกหรือเปล่านะคะ แล้วก็คนส่วนน้อยเนี่ยเขาคิดยังไงกันนะคะ อืม ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ทุกเทคนิคก็ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญและความชำนาญของแต่ละคนเนาะ อ่ะ เอฟ วี ซี หนึ่งจุดสามห้า หนึ่งจุดสามเก้า ต่ำกว่าไม่เล่นนะคะ ต่อไป ใกล้และอนันต์ มาแบบ The Fast นะคะทุกคน อ่ะ อนันต์ หนึ่งจุดหกเก้า ต่ำกว่าไม่เล่นนะคะ ลองดูว่าเขาจะเบรก หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ได้ไหม ให้ไว้สองแนวนะคะ ใครจะรอ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ เลยก็ได้นะนะคะ ลองดู อนันต์ ต่อไป เอ็น เอ็ม จี เอ็น เอ็ม เอ็น เอ็ม จี อ่ะ เอ็น เอ็ม จี นะคะ ลองดูว่า เอ็น เอ็ม จี เนี่ยเขาจะผ่าน ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ได้ไหมนะคะ ให้ไว้ราคาเบรกเลย ศูนย์จุดสาม แปด แล้วก็ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะคะ ให้ไว้สองแนวนะคะ เอ็น เอ็ม จี อ่ะ ต่อไป อี ซี แอล อี ซี แอล สองจุดสองจุดเก้าหก เนาะ แล้วก็ แล้วก็ ไฮ นี้ สามบาท สอง สามจุดศูนย์สอง ลองดูว่าเขาจะไปหาเข็มเขาได้ไหมนะคะ อี ซี แอล อ่ะ ต่อไป ตัวสุดท้าย เอ้า อ๋อ ใส่ไปแล้ว โอเค ไม่มีแล้วนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง บี พี พี แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบเล่นตัวนี้มันช้า เห็นปะ มันช้า แต่ว่ามันจะนานๆแรงทีอะไรเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่นะ ก็ลองดูว่าทุกคนจะเล่นไหมนะคะ ให้อีกตัวหนึ่งก็ได้ สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะคะ ต่ำกว่าไม่เล่นแล้วก็ สิบแปดจุดสอง เนาะ อ่า ประมาณนี้นะคะ บี พี พี มี ดี ดับเบิลยู นะ ใช่ไหม ใช่ อืม นะคะ มี ดี ดับเบิลยู ด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ตอนเย็นนะ นะคะ ถ้าใครที่อยากจะมาเป็นสำนักเดียวกับ Afterclap Trader นะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ สามารถ Inbox มาได้ที่ เอ่อ ไลน์ ไลน์ แอด นะคะ ที่แนบไว้เนาะนะคะ แล้วก็ในแชทนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอให้โชคดี ราตรีสวัสดิ์ พรุ่งนี้เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ